รอบเงินชัยโยนะครับ สาย บี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ ไก่สิทธิ์ปอประจันศรีครับพบกับนักมวยอิหร่านครับโมฮัมหมัดราเมซานี นะครับในรอบแรก โอ้โหตัดลำตัวฝีมือ
ยกการสูงสูงหนึ่งสองสามครับมาเป็นชุดสายแย่ไว้วางขวาเอาครับ
โอ้ย ครับไก่สิทธิ์ปอประจันศรีบวกหมัดกันแล้ว
โอ้โหบวกเอาแล้วครับโดนจริงเจ็บจริงนะของมันโดนกันได้ของ
นะครับเดินปั๊มเดินต่อทันทีนะครับโมฮัมหมัดเหนือ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับทางด้านของกายสิทธิ์ ครับ วางแข้งขวาซ้ายสองดอกเอาละครับ หลุด ไม่เตะแข้งหน้าไม่เตะแข้งหลังด้วยนะครับ แข้งหน้านี่มันยาวกว่าแม่เขี่ยขาหน้าสวยครับโมฮัมหมัด ไม่มีกลัวครับเดินต่อยเลยนะครับเอาครับตัวเองนั้นเป็นมวยกำปั้นครับต้องลงทุนมุดเข้าไปนะครับครับ ไม่ต้องบิ้วนาน แม่ก็สนุกทุกคู่นะครับเพราะว่า รู้
ขยับอ่าวางแข้งขวาโอ้ยสวนด้วยกำปั้นทันทีครับ
ครับนิ่งเป็นโดนครับเอาครับนิ่งเป็นโดน วางให้แม่นครับทั้งไม่หนีครับสังเกตดูครับรอบชิงลูกกายสิทธิ์ต่อยครับมาแผนใหม่ทรงใหม่นะครับแล้วครับ จิ้มอีกทีนึงก็โดนศอกอีกแล้ว ต่อยยังไงให้ถูกทรงครับ มีสวนเหมือนกันครับมูฮัมหมัดโอ้โหเจอ
ถูผิดตาเลยครับโอ้ยปักศอกเข้าไปครับมาเลยครับคุณเชื้อชาย
โอ้อิหร่าน
โอ้โหโดน
ใส่รัดยิมนะครับ
โดนศอกเฉาะไปทีเดียวครับเลือดมาเลยครับ
แม่กรรมการกฤษดาพลตื้อบอกแพทย์สนามอยู่ไหนครับมาหน่อยครับ ไหวหรือเปล่าครับเช็คอาการนิดนึงครับ <laughs> ทีมงานโปรดิวเซอร์บอกไปต่อไปต่ออ่าไปต่อครับไปหมัดไม่มีฟอครับไม่มีถอดสีครับดูครับ แต่ว่าเข้าไปก็ยังมาดูกันเยอะครับ
วัน
ทางช่องแปด
โอ้โหต้องระวังนะครับอย่าประมาท แหมตอนนี้ครับโมฮัมหมัดราเมซานี
จิ้มตั้งศอกเข้าไปโอ้โห ล้านเปอร์เซ็นต์ครับหัวเจ้าหักศอก
หมาอีกแล้วศอก
แม่มูฮัมหมัดราสนีนี่หักศอกสู้เลยครับ เอาครับ
หมายนะครับหมัดแยบ
อืม แม่ยกกาดสูงสูงนะกายสิทธิ์ก็โดนเข้าไป ยกกาดสูงสูงมัน ตั้งศอกเข้าไปน่ากลัวนะครับศอกของกายสิทธิ์
อ้าว ร้อยเลยครับนักมวยจากอิหร่านอ้าวโอ้โห
โอ้ต้องเบรกครับแม่ น่าจะน่าจะขยายพื้นที่แล้วครับแบบนี้หลายแผลน่าจะสองหรือสามแล้วครับ ไหวไหมครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับแม่กรรมการโบกมือแพทย์สนามบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วครับพอแล้วครับยุติครับ
อ้าวไม่ไหวครับ
ถูกต้องครับยืดเยื้อครับแม่มูฮัมหมัดยังจะสู้ครับไม่เป็นไรครับพอแล้วครับภาพช้าก่อนนะครับตีครับศอกยกสองครับ ที่แตกงัดไปเข้าไปนี่ครับโอ้โห แม่เต็มเบ้าตาเลยครับ แม่เวอร์มาตามคมศอกเลยครับ นี่เบรกแรกที่ให้แพทย์สนามดูครับไปต่อได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาเลยครับขยายพื้นที่ครับ แม่แพทย์สนามเห็นอาการแล้ว นี่ครับต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วให้แพทย์สนามดูครับ นี่ครับหมอนั้นโบกมือไปแล้วนะครับ